น้องวันนี้มาเจอกับพี่ผึ้งของเล่นนะคะ มีกระต่าย2ตัวด้วย วันนี้มาเล่นด้วยกันกับผึ้งนะคะ นี่ พี่ผึ้งน้อยของเรากำลังโดนพี่กระต่ายขี่หลังนะคะ ไหนพี่กระต่ายขี่หลังน้องผึ้งให้ดูหน่อยสิ ว้าว กระโดดหาพี่ผึ้งเลย นี่นะคะ ผึ้งน้อยนี่ดันผึ้งไปแล้ว นี่ โดนพี่ผึ้งเบียดไปแล้วนะคะน้องๆดู นี่ ผึ้งน้อยของเรานะเดี๋ยวให้กระต่ายขี่หลังสิ เดี๋ยวขี่ไม่ได้เลย เย้ยหัวทิ่มไปแล้ว นี่พี่ผึ้งของเรา ผึ้งจริงจริงจริงว้าวนี่ผึ้งน้อย นี่ ขี่หลังผึ้งเลย โอเคค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย